โลเลอร์ไม่กัน โอเคโอ้นั่นไงกูว่าแล้ว
ป้องกันนะ
โอ้โห มาคุยกันหน่อยแบบนี้
สิบสอง
มาคุยกันหน่อยมา ย้ายทอร์นาโด โดน โอเคเก็บการ์ดติดกุหลาบ โอ้โหไม่ติดกุหลาบไม่เป็นไร ก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมก็หายไปนานเลยนะกับการทำคลิปนะครับผมล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการลงคลิปน้องแชมิน costume ที่สองนั่นเองนะครับเนื่องจากผมเนี่ยไปต่างจังหวัดมานั่นเองครับทำให้ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่สะดวกในการทำคลิปพอสมควรนั่นเองครับแต่ว่าเนี่ยวันนี้ผมนะกลับมาถิ่นฐานภูมิลำเนาเดิมแล้วนะครับผมก็ได้การฤกษ์งามยามดีนะครับอัดคลิปเป็นงานสักทีนั่นเองเนาะโดยวันนี้นะครับผมเนี่ยไปเห็นในส่วนของเจ้าตัวน้องโดยอนมานั่นเองนะครับว่าเออมันมีวิธีการเล่นต่างๆนั่นเองแล้วก็จี้นะครับที่ เหมาะกับน้องโดยอนนั่นเองนะครับซึ่งนะก็ไปศึกษาหลายช่องมานะครับผมแต่อาจจะเล่นไม่เป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ดูผ่านๆว่าวิธีการเล่นวิธีการ combo มันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมโดยแผนที่ที่น้องโดยอนจะเล่นเนี่ยก็คือในส่วนของแผนที่โลกนั่นเองกับโหมดแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับผมนี่เลยเนาะก็วันนี้จะมาเก็บเก้า win ได้ไหมไม่รู้นั่นเองนะครับสำหรับน้องโดยอนนะขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆนะครับผมโดยเซตที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหมวกโล่ super shield นะครับผมเกาะลอยฟ้าหลุมดำไมกุหลาบแล้วก็จะเป็นในส่วนของขลุ่ยวิญญาณนั่นเองนะครับผมสำหรับน้องโดยอนเซตนี้นั่นเองเนาะ มีในส่วนของชาร์จโล่อ่าเกาะลอยฟ้ามีกันวิกนะครับผมมี debuff กุหลาบแล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายในตัวนั่นเองเนาะซึ่ง buff น้องโดยอนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขโมยการ์ดดวงแล้วก็เมื่อตกเกาะร้างครับโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อหลบหนีออกจากเกาะร้างนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นในส่วนของการขโมยการ์ดบวกเอ่อความสามารถในการออกเกาะนั่นเองครับซึ่ง buff ผมเนี่ยเหลืออีกหนึ่งวันนะก็ต้องใช้คุ้มหน่อยนะครับกับการเก็บลีกนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าน้องโดยอนผมเนี่ยจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนครับผม let's go ครับก็มาอยู่ในส่วนของเกมแรกนะครับโอเคตานี้เจอไม่ตึงเท่าไหร่เนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลย
กับไกอาเนาะ มาเปิดเป็นคนแรกนะครับค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกับไกอาเซตนี้เนี่ยก็อย่าประมาทดีกว่านะเราเจอแบบเอ่อพวกแบบ ไอ้ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเนี่ยก็แพ้มาเยอะแล้วนะครับผม บอลนาโดออกอันนี้ค่อนข้างที่จะสวยครับรอเบิร์นสองมาครับ ปึ๊บมาตรงนี้ก่อนครับแล้วก็ใช้ความสามารถทอร์นาโดไปก่อนเนาะ เราจะเล่นกันวิกเราจะเล่นวิกเขาดีกว่านะมาสไลด์ตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บ สร้างแค่ธงพอเนาะแล้วก็หลุมดำช้อนไว้ตรงนี้โอเคทอร์นาโดไม่ออกไม่ใช่ปัญหาเนาะสิบสองไปครับ โอเคเราตกมาตรงนี้ก่อน
สิบสอง
ตกมาตรงเกาะก่อนปึ๊บ
ตาฉันแล้ว
เราสิบเอ็ดไป เขามีกันวิกไหมไม่มีนะไม่มีเรามา warp ตรงนี้ก่อนปุ๊บ แล้วก็ ไอ้สไลด์เกตหิมะออกไหมหลุมดำออกสวยครับสไลด์เกตหิมะออกปึ๊บมาตรงนี้ปั๊บปั๊บ โอเคสวยหลุมดำช้อนไว้ น่าจะจบแล้วนะอันนี้ทุกคนไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับผม โอเคสิบสองมาจากไกอา
สิบสอง
ได้การ์ดหัวมุมไปท่องเที่ยวเราติ๊กท่องเที่ยวเราติ๊กต้องติ๊กเราต้องติ๊กท่องเที่ยวเราต้องติ๊กท่องเที่ยวมานี่เพื่อนมานี่มานี่โอ้โหทำไมเพื่อนไม่ไปท่องเที่ยวล่ะ ยังไงต่อดีจ๊ะ น่าจะชนะแล้วนะทุกคนไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วสิบสองแยกจากไกอามาโอเค
สิบสอง เสี่ยงดวง
ชิวไปเที่ยวรอบโลกเพื่อนไปเที่ยวรอบโลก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 เออก็แค่นั้นแหละไปเที่ยวรอบโลกก็แค่นั้นแหละสิบสองไป โอเคสิบสองออกสิบเอ็ดเจริญพร มาทอร์นาโดออกปึ๊บ โอเคเขามี หมวกนะแต่เราสไลด์เกตหิมะไปเลยเราเล่นวิก <laughs> โอเคตาแรกไม่มีปัญหานะแต่เกือบทอยเน่าไปนะถ้าเป็นตัวอื่นนี้อาจจะจบได้เลยนะครับผม
ยอดนักลง
ก็เดี๋ยวเราไปถึงเกมถัดไปกันดีกว่านะครับโอเคตานี้เราเจอกับ President Cole นะขอเปิดหลังได้ปะ
มาดูกันว่าใครจะได้
น่ากลัวจังเลย President Cole เนี่ย
เล่นก่อน
อืมเปิดหลังได้ปะ เราต้องทอยหลังนะทุกคนเพราะว่าแมปนี้มันสร้างเมืองสามสามหลังไม่ได้ไงเราต้องทอยหลังกันเขา
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้ โห กันเขาไอ้เนี่ยกันเขาอะไรอ่ะ กันเขาผ่านจุดสตาร์ทนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราต้องดักไว้ตรงนี้ปึ๊บหลุมดำไว้สไลด์เกตหิมะมาตรงนี้ ปุ๊บปั๊บรับโชคโอ้โหโดนทาสีเวรกรรม ไม่ออกด้วยประเด็นเจ้าตัว ไอ้ทอร์นาโดนะ
สิบสอง
เราเลือก warp มาตรงจุดนี้ก่อนปึ๊บโอเคให้ไอตัวเนรเทศเขาหมดนะครับ หลุมดำไว้ตรงนี้ก่อนครับสไลด์เกตหิมะใช่ไหมสไลด์มาตรงนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหแม่งทาสีรัวๆที่บ้านเป็นช่างทาสีแล้วหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
สิบสองไป
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยทอร์นาโด
สิบสอง
ทอร์นาโดศาสตร์ warp ก่อน โอเคมา
ตาฉันแล้ว
โอ้โหแม่งเอ้ย ก้าวไปก่อนได้ปะ
เก้า
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืมมาตรงนี้ ทอร์นาโดออก หลุมดำช้อน สไลด์หิมะเหรอ สไลด์หิมะสไลด์หิมะ ไม่สไลด์ดีกว่า เดี๋ยวแม่งโดนทาสีอีก บ้านเป็นช่างทาสีอยู่ด้วย โอเคหกไปเขาสร้างสามหลังไม่ได้แน่นอนครับอันนี้การันตี
Double หก
โอเคมีทอยหน้าหลังนะ สิบสองหลังมาเขาต้อง
สิบสอง
warp ยังไงเขาต้อง warp รายแรกนะทุกคน ไม่ไม่ไม่ถือว่าผ่านโอ้ผ่านจุดสตาร์ทเดี๋ยวแบบนี้เอ้ยมันปรับแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้มันปรับแล้วเหรอผ่านจุดสตาร์ทตกแล้วผ่านจุดสตาร์ทเนี่ย ห้าอ่ะ warp ไหมน่าจะ warp แหละเอาไม่ warp ด้วย อ๋อได้รองเท้านินจาแต่ว่ากลับไม่ได้นะกลับได้แค่นิวเดลีนะโอเคโดนทอร์นาโดนะครับ โดนทอร์นาโดโล่เขาหมดหนึ่งโอ้โหมึงได้ทอยต่อด้วยดวงดีไปไหนเบิ้ลสองแน่เลย เก้าอ่ะฮะมันผ่านจุดสตาร์ทจะสามหลังใช่ไหมล่ะ จะสามหลังแล้วเหยียบเมืองเออตาม step แล้วอีกาออกนั่นแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเรามีกันสวย โอ้แต่ทอร์นาโดไม่ออกครับอันนี้แย่ลำบากเลยครับ สิบสอง
Double สิบสอง
ทอร์นาโดไม่ออกเนี่ยลำบากเลยนะทุกคน สร้างแค่นี้ไปก่อนโอเคทอร์นาโดออกถอยหลังไปครับสิบสองหลังไป สวยงามครับทอร์นาโดออกแบบนี้
สิบสอง
มา หลุมดำช้อนไว้ สไลด์หิมะมาตรงนี้ ทอร์นาโด โอ้โหแม่งมีกันดีกว่า เชิญมา โอ้เชิญแล้วก็ติดอีก สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ค่อยคุยกันหน่อย ย้ายมา ปึ๊บ โอ้โห นางฟ้าเก็บ ติดกุหลาบนั่นแหละนั่นแหละที่ต้องการนั่นแหละที่ต้องการติดกุหลาบอีกาไม่มีผลแล้วพี่ชาย แต่พี่ชายพี่ชายจ่ายพี่ชายไม่ได้จ่ายไงประเด็นแต่พี่ชายโดน debuff ไง
Double สอง
พี่ชายโดน debuff เออโอเคมี มีไอตัวฝันร้ายนะในตัวเลยไม่โดนนะครับสิบเอ็ดมา
สิบเอ็ด
อันนี้ทาสีนะทาสีนะพี่ชายพี่ชายโดนทาสีนะ พี่ชายโดนสาบนะแบบนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่ชายโดนสาบนะ แล้วพี่ชายโดนสไลด์หิมะไง
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่ชายมานี่กันไปพี่ชาย โอเคหลุมดำช้อนไว้ช้อนไว้ใต้โอ้โหแม่งเลยไม่ออกโดน สิบสองไป อย่าบอกนะกูว่าแล้วออกสิบเอ็ด ปึ๊บ สาบออกไหม โอ้สาบไม่ออก อ่ะเตะมันตรงนี้ปึ๊บ แลนด์มาร์คหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญโอเค โดนขังไหมเออขังโดนกุหลาบอีกสวยครับแบบนี้
ยอด
และเรียบร้อยครับเกมนี้ อ่ะ บอกแล้วว่าโดยอนนี่เก่ง map นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่งเกมถัดไปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับโอ้โหตัวแก้ทางน้องโดยอนเดทครับผม
มาดูกัน
ขอเปิดหลังได้ป่ะนี้
ได้เล่นก่อน
ขออนุญาตเปิดหลังได้ป่ะฮะ ขอเปิดหลังนะ please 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 โอ้โหเปิดก่อนอีกแล้วมันมีทอยหน้าหลังไงประเด็นเรามันมีวาร์ปมีทอยหน้าหลัง ถ้าเรา เราเราเล่นวิกเขาได้ปะ เขามีกันวิกใช่ไหมมีแลนผุดมีกันวิกมีทาสีด้วย
แลนด์มาร์ค
นั่นแหละโอ้ยแม่งเลยวางผิดจุด สิบสองไปก่อนงั้น
Double สิบสอง
โอเคได้ warp นะแต่เราไม่ warp ปึ๊บมาตรงนี้ ทอร์นาโดหลุมดำช้อนไว้โอ้โหแม่งเอ้ยแลนผุดไม่ออก สิบสองประเด็นคือหมวกโล่เราก็ไม่ออกโอ้โหสิบสองออกสิบเอ็ด เวนแล้วไงล่ะ งานหยาบเลยครับอันนี้ อือหืองานหยาบของแท้ครับ สไลด์เกตหิมะไปก่อน โล่ไม่ชาร์จเลยนะทุกคนโอ้โหแล้วแม่งแลนผุดรัวๆเลยว่ะ แลนผุดรัวๆเลยอ่ะโอ้โหแล้วโดนเส้นทางเปลวไฟแน่นอน น่าจะโดนสาบด้วยดูทรงแล้ว โลเลอร์ไม่กัน โอเคโอ้นั่นไงกูว่าแล้ว
ใช้การป้องกัน
โอ้โห พระเจ้า เส้นทางเปลวไฟอันนี้โดนสาบไหมเชื่อเชื่อว่าโดนสาบเพราะว่ามันโดนขโมย marble ไปแล้ว นั่นแหละเบิ้ลโอ้โหเบิ้ลดีมาก ขโมย marble ออกไหม น่ะเฮ้ย เฮ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์สองรอบไม่ออก นี่โดนอีกนะเนี่ยดูแล้วดูแล้วดูดูทรงแล้วโดนนะ ดูทรงแล้วโดนนะอันนี้ โอเค รอดตัวไปครับช็อตนี้
ตาฉันแล้ว
เออ สร้างสิบสองหน้าไปก่อน
Double สิบสอง
โอเคได้ไอ้เจ้าตัวทอร์นาโดมานะ สวยครับ
ตาฉันแล้ว
แต่มีเงินไม่พอทำอะไรไม่ได้นะ สิบสองไป อย่าบอกนะออกสิบอุ้ยนึกว่าออกสิบ
สิบสอง
แต่แม่งเอ้ย skill ไม่ออกเลยโดยอนลูกเอ้ยสิบเอ็ดไป เก้าโอเคไม่แย่ ขอมาตรงนี้แล้วกันนะ โดนไปหนึ่ง step อ่ะฮะ หลุมดำช้อนไว้ตรงนี้ก่อน สไลด์หิมะมา ปึ๊บปั๊บปั๊บ หลุมดำไว้ตรงนี้โอเค เลือก warp ด้วยอ่ะเราดักไว้หมดแล้ว อันนี้โดนนะอันนี้โดนนะโดนพายุทอร์นาโดแล้วนะโดนกุหลาบแล้วนะเออโดนขังไป โดนขังโอ้แต่ว่ามีกันป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายโอเคขายเมืองไปเส้นทางเปลวไฟ การขโมย marble ออกหน่อยนะนะขอร้องเออมันทอยผ้าแล้วมันทอยผ้าแล้วอันนี้มันทอยผ้าแล้วโอ้โหการขโมยมันไม่ออกแต่โล่ออกแต่ว่ายังไงจ่ายนะช็อตนี้จ่ายนะตัดโอเคตัดนางฟ้าสวยนี่ตัดนางฟ้าสวย เออโอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับน้องโดยอนเรานะครับสาม win ตึงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่งเกมถัดไปกันดีกว่านะครับผมมาครับตอนนี้เราเจอกับแบมบีน่านะทุกคน ยังไง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาใส่วิกแบบนี้มีการวิกโอ้โหเราเล่นเป็นคนที่สองนะแบมบีน่าได้ได้เปิดเป็นคนแรกในค่อนข้างนี่จะได้เปรียบมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าไอตัวแลนผุดเนี่ยมันถ้าคนเล่นเป็นนะถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยแลนผุดแม่งออกดีจัดนะครับผม มันจะกันมันจะหลบวิกได้นะตัวนี้มันจะหลบวิกได้นะถ้าคนเล่นเป็นนะครับ อันนี้แลนผุดการันตีแลนผุดอ่ะแล้วมันได้ warp ไงมันจะมันจะไม่อ่าเห็นไหมมันเป็นมันจะเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอันนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะไปแลนผุดด้านหน้ามันจะ warp
สิบสอง
มาตรงนิวยอร์กแล้วมันก็จะแลนผุด ปึ๊บโอเค ฮะนึกว่าโดนซะแล้วเรียบร้อยครับแบบนี้
สิบ
เอ็งวัดดวงกับพี่เหรอฮะ
ฉันแล้ว
เอ็งจะวัดดวงกับพี่เหรอโอ้โหแม่งเอ้ย อ่ะมาตรงนี้ก่อน ปึ๊บทอร์นาโด เราได้สไลด์หิมะครับ โอเคหลุมเราโอ้โหหลุมดำไม่ออก โอ้ยแต่ว่าไอ้นี่ออกนะแต่ว่ากุหลาบออกนะรอดแล้วรอดแล้วแบบนี้รอดแล้วกุหลาบออกแบบนี้รอดแล้ว รอดแล้วก็และครับผมแม่งเอ้ยโอ้โห
ชนะแล้วเชียว
ประเด็นคือเมื่อกี้ตาเมื่อกี้ครับทุกคนเราทอยเบิ้ลไม่ได้นะ
ใครจะได้เล่นก่อนได้เล่น
เต่าเน่าจัดนะครับเมื่อกี้ ถ้าเต่าไม่เน่าผมนี่แบบ ชนะไปแล้วไง โอ้โหซวยจัดสิบสองออกสิบแล้วไม่เบิ้ลด้วย อันนี้เจอเมเรียวเลยครับอ่าเราค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบนะครับเราเปิดเป็นคนหลังนะครับผมอัญเชิญแมงกะพงแมงกะพรุนมาเนาะ อ่าต้องมาลุ้นกันนะครับว่า skill มันจะออกดีไหมผมบอกแล้วว่าตัวโดยอนมันเล่นได้แต่ขึ้นอยู่กับดวงผมล้วนๆเลยนะอย่างตามเมื่อกี้ถ้าถ้ามันทอยเบิ้ลรอดอ่ะผมว่าไงผมก็ชนะ
สิบ
สิบมาโอเค สร้างอ่ะฮะได้ทอยอีกรอบจากการเบิ้ล โหเบิ้ลดีนะเบิ้ลดีมากนะครับชนแล้วก็สร้าง landmark แล้วก็ได้กลับพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษแน่นอนว่าต้องกลับไปยังเกาะร้างแล้วก็กลับมาเมืองแล้วก็สร้างหลุมดำอ่ะฮะเลือกจ่ายไม่จ่ายวางแมงกะพรุนละหนึ่ง หลุมดำช้อน ยังไง โอเคสร้างหลุมดำโอเค step เดิมเลย warp นั่นแหละ
สร้างแลนด์
ลำบากมากครับตานี้เขาสร้างดีมากเลยนะ เขาเล่นดีนะเขาเล่นดีนะผมว่าเขาเล่นดีนะ เจ็ดอ่ะฮะ
เจ็ด
warp แน่นอนการันตี แล้วก็เดี๋ยวได้ทอยต่อ โอเคหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้ทอยต่อเห็นไหมบอกแล้วได้ทอยต่อจาก นี่ถ้าเขานี่ผมผมยังมีจาการ์ต้าอยู่นะผมยังมีจาการ์ต้าที่แบบยังยังไปได้อยู่นะ เขาต้องทอยเขาต้องทอยดักนะเนี่ย
เก้า
โอเคเขาทอยมาตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็หลุมดำอ่ะฮะ ปึ๊บติดแมงกะพรุนแล้วก็หลุมดำบัตร drop ไม่ออกโอเค โอเคหลุมดำบัตร drop ไม่ออกนะอันนี้แต่ตาเราเราขอ warp เราขอ warp ต้นเกมเราจบเราชนะเลยถ้าเราเราถ้าเราได้ warp ต้นเกมเราชนะเลย โอเคสวยเราได้ warp ต้นเกม
สร้างแลนด์มาร์ค
โล่หมดหนึ่ง สไลด์ โล่หมดสวย หลุมดำช้อน
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยสิบสองหลัง
Double สิบ
โอเคมาตรงนี้ ปึ๊บ ทอร์นาโด หลุมดำ อ่า สไลด์มาตรงนี้ก่อนปึ๊บโอเคหมวกเขาหมด โอเค มาโดนกุหลาบติดขังไม่ติดโอ้โหไม่ติดเลยสักอย่างทั้งกุหลาบทั้งขัง
ยอด
กุหลาบเชิญ
ตาฉันแล้ว
สิบสองหน้า กูทอย มึงเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยกูทอยแบบ ทอยไม่ออกตามใจเลยแต่ยังไงเขาก็ตายครับแบบนี้ โดน อ่ะกุหลาบเรียบร้อยครับจบแล้วชนะแล้วตานี้ ขายเมืองตัดนางฟ้าอ่ะเรียบร้อยครับเชิญมา เกมแน่นอนครับ จี จี โอ้โหโดนขังแล้วโดนขังอยู่โดนขังต่อเป็นไงล่ะ เออเดี๋ยวเราไปดูส่วนของเกมถัดไปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับตานี้อุ๊ย เราเจอโดยอน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
โดยอนเซ็ตโหดซะด้วย โอเคเราเล่นเป็นคนที่สองอันนี้ดีอันนี้ดีเราเล่นเป็นคนที่สองเขามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายใช่ไหมเขามียกเว้นค่าผ่านทางจากเจ้าตัวอ่าบอดกับดักเนาะมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมียกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งมีส่งเกาะล้างนะครับมีดูดมีดูดกุหลาบนะครับแต่เขาจะไม่มีกันวิกนะอันนี้ กันวิกอาจจะอยู่ใน off ไหม อ่าเติม victory นี่ไงกันวิกอยู่ใน off นะครับสี่สิบป้องกันนะครับมีเมืองล็อกมีตัดนางฟ้าเนาะ ซึ่งเขาจะเล่นเซตแตกต่างกับผมนะครับผมตรงที่ว่าเขามี เขาจะได้เปรียบในส่วนของการป้องกันในที่เยอะกว่านั่นเองนะครับผมก็คือยกเว้นค่าผ่านทางถึงสองครั้งด้วยกันนะครับแถมมีการป้องกันจากโล่แล้วก็ skill ด้วยเนาะอ่าผมขออนุญาตมาตรงซิดนีย์แล้วกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ให้โล่เขาหมดหนึ่งเราจะสไลด์สไลด์หลัง ปึ๊บปั๊บรับโชคเคสวยครับ
สร้างแลนด์
หลุมดำช้อนไว้ก่อนสิบสองมา โอเคสวยครับ
สิบสอง
เราว้ามาตรงนี้ให้โอเค อันนี้สวยเลยย้ายทอร์นาโด โอเคโอเคอันนี้ดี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 อันนี้ขโมยการ์ดอันนี้ดี ดีหมดดีหมดเชิญมาเชิญไม่ติดไม่เป็นไรเราเบิ้ลสองหน้า
ตาฉันแล้ว
โอ้โหทอยเบิ้ลสองออกห้าเจริญ อุ้ยแต่ว่าในประเทศเขาไม่ออกเลยนะ ในประเทศเขาบอออกนะครับ สไลด์หิมะมาครับ ปึ๊บปั๊บปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำไว้ตรงนี้ก่อนครับมา โดนขัง โอ้โหเมืองไม่แพงว่ะทุกคน อืมเมืองมันไม่แพงไงประเด็น แต่อันนี้เขาการันตีแน่นอนว่าเขาโดนกุหลาบนะเขาเล่นยากมากครับ
สิบ
โอเคเขาไม่เขาไม่เขาไม่ต้อง warp นะครับทุกคน อ่ะติดกุหลาบเรียบร้อยครับเราไม่ต้องกลัวนะเพราะเขาติดกุหลาบเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ติดชาไอติดไอตัวเอฟเฟกต์หวาดกลัว
สิบ
ชาร์จโล่ไม่ได้นะครับ เลือก warp ไปให้เขาเล่นไปนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
ตาฉันแล้ว
เรียบร้อยครับแบบนี้ จี จี แน่นอนครับสิบสอง สวย
Double สิบสอง
อ่าเรา warp มาตรงนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ โดน อุ้ยมี paint board อยู่นะมี paint board อยู่นะอ่ะเรียบร้อยขายเมือง เรียบร้อยครับผมเกมนี้เป็นชัยชนะของโดยอนของผมนั่นเองนะดีที่เป็นคนเปิดหลังด้วยนั่นเองนะครับ
ยอดนักลงทุน
เดี๋ยวเราไปดูส่งเกมถัดไปกันดีกว่านะครับผมโอ้โหไอตัวแบมตัวเดิมไหมเนี่ยโอ้แบมคนละตัวนะครับเรามีความหลังกับแบมนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นเป็นคนที่สอง
เปิดก่อนขอ ไอตอนกูอยากเปิดก่อนมึงได้เปิดหลังไอตอนอยากเปิดหลังได้เปิดก่อน งานหลับงานหยาบเลยโอ้โหเล่นเป็นนะอันนี้เล่นเป็นนะดูแล้ว อันนี้เล่นเป็นนะดูแล้วอันนี้ดูแล้วเล่นเป็น
สอง
โอเคถ้า land ไม่ผุดนี้เราซวยค่อนข้างสูงชิบหายแล้วไงล่ะ ได้ warp land ผุดไหมผุดแน่นอนโอ้โหชิบหายแล้วมันเบมันมันไปนิวยอร์กมันจบแน่
Double สิบสอง
มันการันตีแน่นอนว่าผุดมันการันตีแน่นอนว่าผุด
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค โอเคเขาเล่นพลาดนะ แต่ก็อย่าประมาทเพราะมันได้ warp ไงมันจะได้ warp แล้วมันจะได้ land ผุดว่าแล้ว
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปสู่ของเกมถัดไปกันดีกว่านะครับโอเคครับตานี้เราเจอกับน้องโดยอนอีกเช่นเดิมนะครับผมกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอ่อคุณไอซ์โอเวอร์นั่นเองนะขอเปิดหลังนะอันนี้เชื่อไหมถ้าผมบอกว่าขอเปิดหลังมันจะเปิดก่อน แล้วเวลาผมขอเปิดก่อนมันจะเปิดหลังโอเค
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีครับผมเขามีเขาไม่มีหลุมดำนะทุกคนเขามีไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะเขามีโอกาสที่จะติดกุหลาบเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เขาเนี่ยจะเน้นสร้างเมืองเลยนะเขาจะเน้นไปทางด้านการสร้างเมืองเป็นหลักกันกับเมืองนะครับผมผมเนี่ยจะเน้นไปทางด้านการโจมตีการติด debuff เนาะ โอเคให้เขาเล่นไปนะครับอุ้ยแต่ว่าทอยดีมากเลยนะ
สิบสอง
ทอยดีอยู่นะครับ
Double สิบสอง
โอเคอ้าวมีออกเกาะอ่ามีออกเกาะแล้วก็มีความสามารถสร้างทอร์นาโดนะ
แปด
อ้าวเรียบร้อยอุ้ยเขาเป็นนะเขาเป็นนะเขาหลบเป็นนะเขาหลบเป็นนะครับ โอเคเรามาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ปึ๊บโอเคสวยครับเราได้สไลด์หิมะใช่ไหม เราได้สไลด์หิมะเรามาตรงนี้ก่อน เราจะเบิ้ลสองหลังนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปหลุมดำไปตรงนี้เบิ้ลสองหลังไปก่อนเพราะว่าทอร์นาโดทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วครับ
สอง
ปึ๊บ อ่ะ หลุมดำไว้ตรงนี้ก่อนปึ๊บ สไลด์หิมะปึ๊บโอเคสวย โอเคติดอันนี้ติด
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองมา
Double
สวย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 อันนี้เขาติดแล้วอันนี้เขาติดแล้วย้ายทอร์นาโดมาตรงนี้เชิญออกไหมเชิญออกเชิญออกสวยเชิญมา ติดกุหลาบงั้นก็ติดกุหลาบแน่นอนขโมยการ์ดออก ติดกุหลาบไหมโอเคติดกุหลาบจบแล้วแบบนี้ ง่ายเลยครับ เห็นไหมเรียบร้อยครับผมเกมนี้เป็นชัยชนะของโตยอนของผมนั่นเองนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันน่ะสุดยอดนักลงทุน
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเกมถัดไปกันดีกว่านะฮะโอ้โห ตานี้เราเจอ เจ้ากรรมนายเวรนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดทนะตัวแพ้ทางค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่
โอเคอุ้ยได้ดีอ่ะคือรู้สึกรู้สึกดีอ่ะเล่นเป็นคนที่สองอ่ะเออ แบบนี้ดี นะ เปิดเป็นคนที่สองนะครับเขาเลือก warp ไปนะครับการ warp เราไม่มีนะเขาก็ warp ได้สบายเลยนะครับผม ให้เขาเปิดก่อนนะนี่โล่เขาชาร์จเต็มแล้วนะครับผมได้ในส่วนของพื้นที่ไปนะแล้วก็มีหลุมดำนะครับเดี๋ยวเราจะช้อนหลุมดำไว้ตรงเมืองแพงที่สุดเขานะครับผม เก้าอ่าเรียบร้อยครับแบบนี้เราได้ warp ไหม ขอ warp ขอ warp ต้นเกมพอสวย มาตรงนี้ปุ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำช้อนไว้ตรงนี้ครับเชิญมาครับ โอเคโล่เขาหมดหนึ่งครับอันนี้เราใช้ทอร์นาโดไปนะครับสิบสองไป สวยงามครับ
สิบสอง
สิบสองไปนะครับผมเราไม่ warp เนาะ มาตรงนี้ปึ๊บ อ่ะโดนไหม โดนไหมไม่รู้ครับแต่หลุมดำไว้ก่อนนะครับสไลด์หิมะมาครับ โอเคโล่เขาหมดหนึ่งนะครับ เขามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายโอเคป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่ออกนะแต่ว่าโดนทอร์นาโดโดนขโมยการ์ดโดน debuff อีกไหมอ่านี่แหละ combo นี่แหละนะ combo เออก็แค่นั้นแหละอีกสอง win ตึงๆมาดูกันว่าจะเก็บได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ next game กันดีกว่านะมาครับตัวเดิมไหมเนี่ยโอเคคนละตัวนะครับผมเดชเจ้ากรรมนายเวรของเราเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเค cap ทำปกคลิปแป๊บนี่เดี๋ยว
ได้เล่นเป็นคนที่
อุ้ยก็เราจะบอกว่าเราจะบอกว่าอย่าเปิดก่อนอย่าเปิดก่อน <laughs> โอเคดีอันนี้ดีอันนี้ดวงเข้าเรานะวันนี้แต่ว่าเขามี เขาเปิดก่อนนะเราสบายใจแล้วแบบนี้ เขามีเนรเทศนะครับผม โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ปล่อยเขาเล่นไปก่อนนะครับผม เอ่อ
Double สิบสอง
สิบสองมานี่เขาชาร์จโล่เต็มสองสูบแล้วเนาะ โอเคสร้างทางเปลวไฟนะครับผมสร้างเส้นทางเปลวไฟ ยังไงดีอ่าถอยพลาด ถอยพลาดเสร็จโจรครับแบบนี้เราจะมาตรงโลมนะครับ มานั่นแหละเรามาตรงโลมเราสร้างหลุมดำสไลด์หิมะไม่ออกไม่ใช่ปัญหา ขออนุญาตหลุมดำออกได้ไหมเออสวย
สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญมาครับโล่หมด โอ้โหแต่ทอร์นาโดไม่ออกไงทุกคน โอ้ยแต่ว่าประเด็นเขามีสลับหลุมไง อืมไปเราเสี่ยงหน่อย โอเคป้องกันขโมย marble ออกโอ้โหสิบสองว่ะ มา
Double สิบสอง
มา โดนเกาะล้าง
ตาฉัน
โอเคสวย มาคุยกันหน่อยแบบนี้
Double สิบสอง
มาคุยกันหน่อยมา ย้ายทอร์นาโด โดน โอเคเก็บการ์ดติดกุหลาบ โอ้โหไม่ติดกุหลาบไม่เป็นไร อ่ามาตรงนี้ ชาร์โลไม่ออกนะ อ่าไม่วางหลุมนะครับ เชิญ โอเคเขาได้เส้นทางเปลวไฟครับทุกคน อ่าค่อนข้างลำบากนะเพราะเขาไม่ติดกุหลาบนะครับแต่ตกลงมาเขาติดกุหลาบได้ปะ ตกลงมาเขาติดกุหลาบได้ปะ
สิบสอง
เรามีนางฟ้าอยู่นะโอเคขายเมือง ตัวกู้โอ้โหแต่ไม่ติดกุหลาบเนี่ยเขายังเขายังแก้เกมได้อยู่เขายังแก้เกมได้อยู่ สิบสอง
สิบสอง
โอเค skill ออกโอเคเราไม่ได้เคลื่อนย้ายไม่เป็นไรแต่ขอโอเคออกออกโอเคอันนี้ดูอันนี้ดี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 ขายเมืองไป ขายเมือง อ่ะฮะ ขายเมืองเพราะอะไรวะ ทำไมเขาเขียนว่าขายเมืองวะเมื่อกี้ งงอยู่นะ เขาตกอะไรอ่ะ เขาตกเกาะนะเขาตกเกาะของเขานี่ทำไมเขาขายเมืองอ่ะ เอ้า กุหลาบก็ไม่ติดนะทุกคนทำไมเขาขายเมืองวะ อ๋อมันเป็นเกาะเราเหรออ๋อผมเพิ่งเห็นอ่ะเรียบร้อยแบบนี้ จี จี นะ
ใช้การป้องกัน
นางฟ้าเขาตายอันนี้เขาตาย อ่ะเรียบร้อย
ยอด
มาอีกหนึ่ง win ตึงๆครับโอ้ผมนึกว่าเกาะเขานะเห็นมันขึ้นสีฟ้านะครับเมื่อกี้
ยอดนักลงทุน
มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีกเกมหนึ่งนะเป็นเกมตัดสินนะครับว่าเราจะได้ไปต่อหรือว่าจะอยู่ที่แปดหรือว่าจะอยู่ที่เก้านะครับทุกคนมาโอเคครับตานี้เจอตึงนะ ไนกี้นะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
น่าจะไต้หวันนะ โอเคเล่นคนที่สองดีงามพระรามเก้า เขามีการวิกนะครับทุกคนมีการวิกมีการทาสีนะครับมีพื้นที่นะมี discharge นะครับผมแล้วก็เอ่อมีหลุมดำมีทุบเต่านะครับผมเขาจะมีชาร์จโล่ในตัวอยู่แล้วเนาะอันนี้เขาจะเล่นวิกปะเนี่ย ดูแล้วน่าจะเล่นวิกนะครับทุกคนเอ้าทอยพลาด เสร็จโจรครับแบบนี้ทอยพลาดครับ โอเคสวย
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำ สิบสองทอร์นาโดสวยงามมากอันนี้สวยงาม มันเป็นไปตามที่คำนวณไว้ทอยพลาดแบบนี้เสร็จโจรครับมา
สอง
มาคุยกันหน่อยโอ้ยังรอดเหรอยังรอดเหรอรอดเหรอคิดว่ารอดเหรอขโมยอ่ะโอ้ติด และบอกเลยว่าวันนี้มันเป็นวันของน้องโดยอนนะครับผม โดนไปดีแบบนี้เบิ้ลสองไปไม่วาร์ปด้วยอ่ะผมไม่วาร์ปด้วยมาคุยกัน มาคุยกันก็แค่นั้นแหละและบอกเลยนะครับว่ารูปนี้จะเป็นรูปเก้า win แน่นอนนะครับผมและตานี้นะเป็นชัยชนะของน้องโดยอนเก้า win เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ฉัน ยอดนักลง
เออน้องโดยอนเก้า win สักทีนะครับผม นี่เป็นไงล่ะ สวยงามแปดร้อยเพชรอือหือแคปเลยฮะช็อตนี้แคปครับผมโอ้โหสวยงามมากครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการเล่นน้องโดยอนนะบอกเลยว่า buff เนี่ยช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมกับการขโมยการ์ดเนาะก็เซตนี้เนี่ยผมก็มองว่าผมก็เล่นสนุกดีนะมีทั้งกุหลาบมีทั้งขังนะครับผมแถมน้องโดยอนเนี่ยมีเสกในตัวด้วยเนาะก็ ถือว่าใครที่คิดเซตนี้มาเนี่ยค่อนข้างอัจฉริยะเลยนะครับผมไปในทางอัจฉริยะเลยนะครับขอขอบคุณนะครับที่ให้ผมเนี่ยก๊อปเซตมานะเออก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นน้องดูยอนนะลงลีกในวันนี้ก็ complete เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นไว้เจอกันครับผม